พอแล้วพี่น้องพอแล้ว พุ่นหน้า เห็ดละโงกครับพุ่น ขึ้นไปทั้งเทิงก็มีไข่ทึกจูมครับพี่น้อง พอแล้วพอแล้วมูนี่ครับพี่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับพออีกแล้ว เห็ดเหลืองงามๆแล้วครับ นี่พี่น้อง สีจูมครับอยู่นี่ นี่ โอ้ยต้องทำเวลาพี่น้องกดไลค์กดไลค์ หมองเคยเอาครับโอ้ยหักซ้ำ กินคือกิน หมานครับมันหมาน ดอกนึงพี่น้อง พี่เบิกกระตาบ่าวโจนัดใส่กระตาใส่ไงเลยบุญไปครับพี่น้องลุยกันต่อเลยครับเพื่อการเสียเวลานะครับเนาะเอาละครับพ่อแม่พี่น้องพออีกแล้วหมู่นึง ป้าดที่โถ ดอกงามๆเลยนี่ เบิ่งสีเบิ่งสีครับเอ้ยสีครีมเลยเนี่ยนี่ พี่นะ พี่น้ำดอกน้อยพูนดอกพูนก็งามครับ สีดอกครับ ไม่มากแต่เราก็ภูมิใจครับผม เอ้ยสุดยอดสุดยอดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัดที่นี่นะครับเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าครับ กลับมาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับเนาะอยู่ไม้มื้อนี้เฮามาเลาะเบิ่งแถวบ้านนั่นนะครับเนาะก็มากับสาวสกลคือเก่าแล้วครับแต่ว่าสาวสกลเพิ่นย่างออกไปอีกฝั่งนึงนะครับเนาะ เขานี่ข่าวว่าเห็ดละโงกออกพี่น้องก็เลยมาเลาะเบิ่งนะครับเนาะ ก็ไปเดี๋ยวไปลุ้นติดตามชมมันมานะกันนะครับเด้อเขามาแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจนัดนำแน่นะครับเด้อที่ได้ มีกำลังจิตกำลังใจพาพ่อแม่พี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่านะครับเนาะเดี๋ยวไปลุ้นๆมันๆนำกันเลยครับไปเลยครับเก็บเลยครับเก็บเลย สุดยอดมันๆครับ สาวสกลเลาะไปทางปุ่นพออยู่บ่เนาะ นี่พี่น้องกำลังโผล่จากไข่ครับละงู มือที่สอง เมื่อวานนี้ ไหนกำลังออกครับเมื่อวานนี้มือที่มากอะ มาเห็นเนอีกแล้วครับ พี่น้องพี่น้ำ สันเนนะครับเด้อถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งนะครับเนาะ ละงูขาวครับ เห็ดธรรมชาติครับกินคือกินไปน้ำ กินคือกินหอยครับเห็ดมัน ยังออกมาทันหลายครับ ใส่มือหนึ่งตัด เก็บดินออกนั่นพี่น้อง เดี๋ยวเราจะคอยไป เอาดินออกจากขาเพิ่นอีกรอบครับ พาพี่น้องเก็บก่อน คนก็หลายหลายเลยพี่น้อง มาลองเบิ่งไม้เก่าครับไม้เคยได้ นี่ กินคือกับแบ่งกินไปนำ พี่ครับพี่น้อง ดอกนี้ อืม พี่ไข่กำลังโผล่ดินพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้ไปใส่กระตาก่อน เดี๋ยวสีลงทับ ไข่งามๆขึ้นมาแล้วครับอู้ขันมันว่าเป็นจูมเบิด หมูใหญ่เติบได้พี่น้อง ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นมันมันกันพี่น้อง เอาอีกแล้วครับพออีกแล้ว เห็ดเหลืองงามๆแล้วครับ นี่พี่น้อง สี่จูมครับอยู่นี่ นี่ โอ้ยต้องทำเวลาพี่น้องกดไลค์กดไลค์ มองเคยเอาครับโอ้ยหักซ้ำ กินคือกิน หมานครับมันหมาน ดอกนึงพี่น้อง พี่บึกกระตาบ่าวโจนัดใส่กระตาใส่ไงเลยบุญไปครับพี่น้องลุยกันต่อเลยครับเพื่อการเสียเวลานะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่งสาดครับเดี๋ยวเพิ่งสาดสองดอกครับ โอ้ถ่ายผู้เดียวเก็บเนี่ยครับพี่น้อง สาวสกุลเพิ่นว่าไปเลาะเบิ่งหมองบ่เคยได้นะครับเนาะให้บ่าวโจนัดลงมาข้างล่างก่อน นี่ครับเพิ่งสาดงามๆ ไปครับพี่น้องไป ลุ้นนำกันอีกครับ เห็ดเพิ่งสาดอีกดอกครับ พี่ดอกนึงพี่น้อง ดอกนึงนะครับเด้อ อู้สองดอกพี่น้องสองดอกพี่น้อง เพิ่งสาดครับ อู้ดอกนี้เท่าเลย ดอกนี้ ดอกยังได้อยู่ครับ ไปพี่น้องไปลุยลงกันอีกครับ โอ้ยพี่น้องให้เพิ่งสาดกองนี่ ยอดเลยครับ ได้บ่น้ออุ้ยยังได้อยู่พี่น้องยังได้อยู่พี่ อุ้ย นี่ดูเป็นกองแล้วครับนี่ ไปครับไปดูมามันไปกันพี่น้องเสียงรถเข้ามาหลายอยู่กัน ไปเลยครับ ครับพี่น้องครับเหลืองอลามซัมเมอร์เซล เฮ้ย เหลืองงามไปเลยพี่น้อง พุ่นนะ สุดยอดเลย มันมันแล้วมันมันแล้ว นี่มาเด้อพี่น้องเด้อมันมวนน้ำบ่าวโจนัดครับ ละโงกเหลืองครับ โอ้ย หาดอกเด้อพี่น้อง งามๆเลย นี่ พอดีแกงแสบไปได้แต่ละดอกนี่พี่น้องอุ้ยหกครับ มีลูกน้อยพร้อม ลีอยู่ ดีในดินนี่เห็นใช่เลย เห็นแล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้เอือนะสาวสกุลกับบริยินกันมาเลยไปพี่น้องไปดูมันมันดอกนึงครับ
สาดต่อครับ
ไปครับ พอแล้วพี่น้องพออีกแล้วเพิ่งซาด ข้างหน้าเห็นเป็นหมูแล้วครับ อุ้ยสาวสกุลไปทางไหนดี ผมมาเก็บให้บ่าวโจนัด ให้ถ่ายเลยไปเลาะทางใดดีสาวสกุล เอาพี่น้องเอา มันกับบ่าวโจนัดกันก่อนครับ ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เพิงเขาครับ เพิงเขาเห็นดอกเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งให้เพิงสาดผมครับพี่น้องงามๆเลย เพิงสาดดอกหนึ่งครับ มีสองดอกพี่น้อง โอ้หักซ้ำ เอาได้ดอกเดียว พี่น้ำครับพี่น้อง ข้างในพี่ ดอกใหญ่เพิ่น เห็นไหมครับ นี่ แกงได้เด้อพี่น้อง ใช่เลย พี่ครับโอ้ยเผาเบิดพี่น้อง ตัวนี้ได้อยู่ เผาบ่แห้งครับ น้ำดอกใหญ่พี่น้องอู้ดอกใหญ่ขนาดเลย ยายเพิ่นว่ามัก มันเฒ่าๆเนี่ยเพิ่นบ่มีฟัน <laughs> เฮ็ดเพิ่ง ก็เลยเอาไปให้เพิ่นนำครับ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวไปลุ้นมันๆไปกันอีกครับ ดอกนึงครับพี่น้อง เผิงสาดงามๆนะครับ ป้า เบิ่งขาพี่น้อง โอ้ได้ละ ขาใหญ่ๆอวบครับ ไปครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง เห็ดเผิงสาดหมู่นี่ อีกดอกนี่หก หกดอกครับ นี่พี่น้อง อุ้ย ดอกกำลังสิบานครับมันเป็นดอกทานตะวันเลย ถนัดมาได้เด้อพี่น้องเลยถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเนาะครับเนาะ อันที่ตั้งไว้กัน <laughs> พื้นที่มันบ่อำนวยความสะดวกครับมันตั้งยาก คอยถ่ายไปเก็บไปนี่แหละครับ นี่มึงดอกเพิ่น พี่น้ำเด้อครับ อืม มันก็บ่เชื่อว่าเพิ่นเฒ่าแฮงเด้อพี่น้อง ตัวนี้คือสิบ่ได้ เพิ่นถือฝนตกใส่เมื่อคืนนะครับ เพิ่นเลยดอกเพิ่นจากอันนี้นี่ ไปตัวใดๆเขาก็จัง เก็บไปเลือกเอาครับ ไปครับพี่น้อง พออีกแล้วพี่น้อง ผลสาดงามๆอีกแล้ว นี่ ดอกเพิ่นครับ เอาพี่น้องเด้อ ตัดก่อน เห็นบ่ครับ โอ้ยลำบากนี่ถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถนัดปานใดเดี๋ยวต้องไปหาสาวสกลก่อนละ เราไปหาสาวสกลก่อนครับเพิ่นมาถ่ายให้ เพิ่นมาเก็บให้ พี่น้องสิได้มันม่วนนำ ดอกนี่อ่อนแห้ง เอาแต่สี่ดอกนี่ครับ ไปครับ นี่พี่น้องนี่พออีกแล้ว ผึ่งซาดโอ้ยออกเรียงกันมาเลยครับ นี่ มาสิเราไปหาสาวสกุลได้เก็บไปนำ เนาะ ขอโทษขออภัยนะครับด้วยถ้ามันบ่ชัดหรือว่าภาพมันสั่นๆเนาะครับเนาะเพราะว่ามันถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งนะครับ สาวสกลเพิ่นว่าไปเบิ่งหม่องเพิ่นเคยได้ก่อนเพิ่นให้บ่าวโจนัดมาทางนะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งกันอีกฝั่งหนึง นี่พี่น้อง เห็ดเผิงสาดออกอยู่ในเงาโจดพี่เด้ มึงดอกอุ้ยเขากับขา แกงแสบๆเลยเด้นี่ พี่ดอกนึงพี่น้องพี่ดอกนึง ดอกนี้กำลัง งามเหมือนกัน จูมเลย นี่ ไปครับไปพี่น้องครับพออีกแล้วนะครับเนาะ ละโงกเหลืองครับโอ้ย กิ้งกือก็จะเป็นแย่งข่อย แล้วข่อยแย่งกิ้งกือกับบุหู นะครับเนาะ นี่ครับ ออกไหมไหมกินคือได้กินเลยพี่น้องเอ้ย ละโงกเหลืองครับ เห็ดเหลือง คันบานบ่าวโจนัดเอิ้นเอิ้นเห็ดระยอง เขาบ่ค่อยเอิ้นเห็ดละโงกเหลืองครับ ส่วนมากสิเห็ดระยอง สีเหลืองจะเป็นเห็ดระยอง แต่สีขาวจะสิเห็ดละโงกขาวนะ บางคนก็เอิ้นเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวคือกันแหละครับ ดอกหนึ่ง ขอสาออกไปทันหลายบ่ได้แกง ไปครับไปหลุมมันๆนะครับพี่น้องครับเห็ดผึ่งสาดงามๆเลย เลาะไปเลาะมาขมานไปเรื่อยครับมึงดอกเห็ด งามเลยครับ พี่ บ่าวโจนัดก็เห็นไว้สี่ดอกอยู่นี่ ครับ งามเลยพี่น้อง ดอกกุบอวบเลยอีกดอกหนึ่งครับ ตัดขาปึ๊ดปึ๊ดเลย ขาห่างจากเบาเลยพี่น้อง ไปครับไปลุ้นๆมันมันๆกันดีครับพี่น้อง พออีกแล้วครับพออีกแล้ว ดอกงามๆเลย นี่ ของแท้นี่นี่ นี่งัดฝงดงเลยเนี่ยนี่ ดอกดอกพี่น้องดอก สีครีมครับ สีแต้มเลยพี่น้องพออยู่นี่เป็นแต้มนี่ครับ นี่ ตัดขา อุ้ย กินคือกินไปนิดนึงครับแต่ว่าสีสันสวยงามแฮะ เนาะ กำลังฝนจะไข่ขึ้นมาตัวนี้ บ่าวโจนัดยางมาได้พี่น้องรอบหนึ่ง พอดีมาพอไอ้ พี่น้องเพิ่นหามาอีกฝั่งทางนั้นนะครับเพิ่นก็ผิวปากมานี่นะพี่น้อง ผิวปากร้องเพลงมันเจ้ยบ่าวโจนัดก็บ่เห็นด้วยกันเนาะทีแรกเนาะย่างกลับมาจะเห็นเพิ่นก็ย่างไปอุ้ยเพิ่น ก็เป็นเพิ่นเหยียบไปหมดแล้วครับ บ่าวโจนัดก็บ่เห็นพอกลับย่างกลับมาเพิ่นแนมมาอุ้ยตั้งอยู่ ผู้เพิ่นผิวปากไปแล้วเพิ่นก็จะเห็นแต่บ่เห็นเพิ่นเกือบมันเหยียบไปเลยพี่น้อง ไปครับไปลุ้นมันมานำกันอีก พี่น้องครับมาพออีกแล้ว นี่จะเป็นเผิงเขาครับ อืม ใบใหม่นี่บ่าวโจนัดปลูกไว้นี่ก็มีก็มีก็มีไอ้ ใหญ่จีไว้นะครับเด้อนี่หน่อยเนาะแต่ว่าตัวนี้พี่น้องนี่เดี๋ยวขอเสนอ นำเสนอตัวนี้ครับโอ้ย งามแฮง โอ้ยงามๆพี่น้องงามๆพอแบบนี้หลายๆมึงดิ แต่ว่าอยากห่างๆครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นมันมากันเรื่อยๆครับครับพี่น้องครับ เอามาสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่นะครับผลงานที่เราได้ ก็มีเห็ดเห็ดเผิงสาดกับเห็ดละโงกกับเห็ดเผิงเขาเนาะครับเนาะ เห็ดละโงกนี่เห็ดผึ่งสาดนี่ครับนี่ผลงานของสาวสกลเพิ่น สิเลาะไปคนละทางครับเพิ่นเรียนแต่เห็ดเพาะครับ เห็ดเพาะนี่ก็สิประมาณโลนะครับ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับเด้อช่อง YouTube บ่าวโจนัด ชาแนล นะครับเนาะเพจ Facebook บ่าวโจนัด ชาแนล นะครับเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัดนั่นเองนะครับเด้อที่พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับม่วนๆนำกันเนาะครับเนาะไปม่วนๆมันๆนำบ่าวโจนัดเวลาเข้าป่าหาเห็ดนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวโจนัดกับสาวสกลขอตัวลามาก่อนนะครับสวัสดีครับ